เนื่องจากมีคนขอมานะครับว่าเออสำหรับตัวหนวดดำเนี่ยถ้ามาเทรดจะเป็นประมาณไหนต้องบอกก่อนนะว่ามีคนขอมาดังนั้นคลิปนี้ผมเลยทำให้นั่นเองนะซึ่งในส่วนของตัวคูมะเนี่ยผมทำจบไปละอ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยในส่วนของหนวดดำบ้างก่อนอื่นเลยเดี๋ยวขอไปเคลียร์สำหรับสายก่อนว่าน่าจะเป็นสายไหนนะครับตัวที่ห้าผมคิดว่าน่าจะเป็นสายวิ่งย้ำเป็นสายวิ่งนะตอนนี้เราไม่รู้ว่าอาจจะเป็นหนวดดำก็ได้หรือเป็นคูมะก็ได้ตัวใดตัวหนึ่งถ้ามาผมเชื่อว่าวิ่งเดี๋ยวเหตุผลก่อนว่าเฮ้ยทำไมมันต้องเป็นวิ่งวะเดี๋ยวขอย้อนนิดเดียวเลยครับเนื่องจากโล่ล่าสุดก็คือเซโตเซเฟอร์นะครับก่อนหน้านั้นรีเจนอ่ะแม่งก็เสือกเป็นโล่อีกแล้วนะครับสายวิ่งมีฟูจิโทระเอากันจริงๆเนี่ยมันเล่นได้แค่แค่ meta นี้ ย้ำแค่ meta นี้นะครับดังนั้น meta หน้าผมมองว่ามันเล่นไม่ได้อยู่ละแล้วก็ส่วนวิ่งตัวอื่นๆเช่นอย่างตัวละครมูโน่ที่เล่นได้ดีอ่ะดึงธงเสร็จแม่งก็ตายเลยเห็นไหมอะไรเงี้ยคือมันค่อนข้างที่จะลำบากสำหรับสายวิ่งดังนั้นผมเลยมองว่ายังไงก็วิ่ง meta นี้นะยังไงก็วิ่งครับนี่ยังไม่รวมกับหมัด ที่เพิ่งมาด้วยโอเคนะโอเคนะดังนั้นหมัดแล้วโล่แล้วเล่นให้ทั้งคู่เลยแต่วิ่งอ่ะ meta เนี้ยลำบากชิบหายเอาพูดกันตามตรงนะดังนั้นเราเลยเห็นหมัดคู่กันเยอะมาก เช่นคิสรุคู่กราฟเราจะเห็นกันเยอะมากๆครับเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยก่อนก่อนว่า ส่วนตัวผมนึกว่ามาเป็นในส่วนของสายก็คือสีเอ่อสีอะไรเนี่ยไม่แดงก็ขาวส่วนตัวย้ำนะไม่แดงก็ขาวเอาล่ะทีนี้เดี๋ยวคุยต่อว่าแล้วมันจะมาเป็นแนวไหนอ่ะเดี๋ยวขอย้อนอีกนิดหน่อยนะครับก็คือต้นปีเนี่ยอ่ามันมีในส่วนของตัวคุซันก็คือโล่สลับหมัดโดยหมัดมันเปลี่ยน auto ย้ำเปลี่ยน auto แต่ไม่ใช่เหมือนแม่ใหญ่บางคนอาจอาจจะแยกกันไม่ถูกนะเอาใหม่นะแม่ใหญ่คือทุกครั้งที่ใช้ skill ที่หนึ่งก็คือจะเปลี่ยนย้ำใช้ skill หนึ่งเปลี่ยนจากโล่เป็นวิ่งเปลี่ยนจากวิ่งเป็นโล่ย้ำ skill ที่หนึ่งเคลียร์นะเคลียร์นะมันต่างกันนะครับแต่ว่าในส่วนของปีเดียวกันเนี่ยตัวละครนิกะมาอันนี้เรียกว่าเปลี่ยน auto ดึงธงเปลี่ยนวิ่งอยู่ในธงเปลี่ยนโล่ตีในธงศัตรูเป็นหมัด เปลี่ยน auto อันเนี้ยมันเป็นกรณีเดียวกันกับเอ่อเป็นอะไรนะกับคุซันซึ่งอันเนี้ยปีนี้มาแล้วแต่เปลี่ยนเลยอ่ะไม่มีแล้วถามว่าเฮ้ยแล้วถ้าเปลี่ยนเลยอ่ะน่าจะเป็นแบบไหนอ่าเปลี่ยนเองอะนะคิดว่าน่าจะเป็นโล่วิ่งหรือไม่ก็วิ่งโล่ครับอ่าอันนี้คืออย่างแรกนะอย่างที่สองครับน่าจะเป็นสายวิ่งนั่นแหละแต่อาจจะคล้ายๆกับตัวล็อบรุจิก็ได้อันนี้คือเป็นอีกสายหนึ่งที่สามารถเป็นได้ครับเช่นกดโจมตีค้างเปลี่ยนจากวิ่งเป็นหมัดอ่าแนวนี้ก็เป็นได้เหมือนกันแนวนี้เป็นได้นะหรืออาจจะเป็นวิ่งเปลี่ยนเป็นโล่ อันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันครับโดยการเปลี่ยนอาจจะเป็นการใช้ skill ก็ได้หรือว่าจะเป็นการโจมตีปกติก็ได้เช่นเดียวกันครับอันนี้ก็เป็นอีกสายหนึ่งที่มาได้นะมันมาได้ทั้งสองสายนะครับแล้วก็อีกสายหนึ่งอ่ะถือว่าผมบอกดักไปเลย เอ่อนิกะคู่บอนนี่ก็คือเปลี่ยนร่างเลยเช่นคิดรอ พอเป็นต้นปี S ยามาโตะโอเคโอเคอ่าปีนี้ยังไม่มีเลยดังนั้นมันสามารถมาได้สามทางโอเคไหมเราไม่รู้ว่ามาทางไหนอันนี้ตอบไม่ได้แต่ถ้าเปลี่ยนคู่น่าจะเป็นนิกะคู่กับบอนนี่ โอเคนะโอเคนะถือว่าผมบอกให้ครบแล้วนะโอเคทีนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยเมื่อกี้ในส่วนของสายจบครบแล้วส่วนสายไหนอีกเรื่องหนึ่งแต่น่าจะมาคร่าวๆประมาณนี้เอาล่ะทีนี้เราจะมาคุยในส่วนของเทรดตัวหนวดดำว่ามีอะไรที่มัน fix สำหรับตัวละครนี้ก่อน fix นะครับอ่ะ fix เดี๋ยวมีคนงงอีกว่า fix ในที่นี้คืออะไรผมจะยกตัวอย่างเช่นอย่างตัวละครเอ่อโบอา โบอาโบอาล่าสุดที่มัน buff มาผมเชื่อว่าหลังจากนี้ตัวละครโบอาตัวไหนก็ตามที่มาน่าจะเป็นแนวเดียวกันอันนี้ความเชื่อส่วนตัวนะเช่นเลือดมากกว่าอ่ามันมันมันจะลดความเสียหายลดลงอ่ะเนี่ยเนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ย้ำนี่แค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะถึกชิบหายแล้วนะโบอาเนี่ยห้าสิบก็ถึกกันแบบสุดๆแล้วนะเมื่อเลือดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยอันเนี้ยผมมองว่า fix อ่าหมายความว่าหลังจากนี้โบอาไม่ว่าร่างไหนก็ตามที่มาใหม่หรือว่าเป็นร่างที่มัน buff หลังจากนี้ก็น่าจะเป็นแนวเดียวกันครับลดความเสียหายไปเลยเมื่อเลือดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันเลยถึกมากๆนั่นเองแต่มันจะเล่นได้ในกรณีที่ เอ่อเป็นเรียกว่ายังไงนะ ไอ้พวกแบบสถานะที่ที่โดนได้อะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรเงี้ยมันเล่นได้แต่ถ้ากันไปเลยน้องจะเล่นไม่ได้เลยเรียกน้องก็ไม่ถูก <laughs> เธอโตทั้งขนาดนั้นโอเคมาเดี๋ยวย้อนในส่วนของหนวดดำละอะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันแบบรู้ๆแล้วนะ fix สำหรับหนวดดำในที่นี้ครับหนึ่งโจมตีผู้กินผลไม้ปีศาจมันจะคล้ายๆกับพวกมนุษย์เงือกอ่ะตีแรงขึ้นเลยทันทีเดี๋ยวนั้นเลยแต่ส่วนตัวผมมองว่ามันน่าจะเพิ่มก็คือว่ากินผลไม้ปีศาจเมื่อไหร่มาละเมื่อไหร่ก็คือตีแรงขึ้นสามสิบลดความเสียหายอีกสามสิบส่วนตัวเชื่อว่าแบบนั้นดังนั้นหมายความว่าสารตั้งต้นของมันจะตีแรงขึ้นสามสิบและลดสามสิบโดยทันทีเดี๋ยวนั้นเลยครับถ้ามาโอเคอย่างน้อยคิสรุเนี่ยโดนไปแล้วสามสิบมาแล้วนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่มาแล้วนะย้ำนะมาแล้วนะอันดับต่อมาครับเมื่อถ้าเป็นโล่เอ่อถ้าเป็นโล่อยู่ธงตัวเองกันอีกสามสิบเด้งขึ้นเลย แต่ถ้าเป็นวิ่งอยู่ธงศัตรูหรือธงไหนก็ตาม อาจจะเด้งเลยสามสิบเนี่ยรวมรวมกันสองอย่างเนี่ยหกสิบละ ยังไม่รวมกับว่า attacker เห็นไหม attacker อ่ะมาแล้วใช่ปะนั่นไงถ้า attack อีกยี่สิบก็เท่ากับแปดสิบครับเป๊ะเลย ดังนั้นให้เข้าใจนะตรงนี้เลยนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นโล่หรือเป็นวิ่ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ยมาแน่ๆย้ำมาแน่ๆด้วยแล้วคิสรุกินผลไม้ปีศาจและทั้งเกมกินผลไม้ปีศาจแทบทั้งเกมเลยครับยกเว้นพวกโรเจอร์หรือแชงค์เท่านั้นเองแต่กลุ่มล็อกยังไม่รู้เพราะล็อกยังไม่บอกในส่วนของผลไม้ปีศาจว่ามีหรือไม่นะครับแต่สู้เก่งในทุกๆด้านเนาะดังนั้นเรายังไม่รู้แต่เชื่อว่าไม่น่ามีโอเคอันดับต่อมาครับ อ่าเมื่อเลือดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือของหนวดดำคิดว่ามีแน่ๆดังนั้นเนี่ยไอ้ที่คุยนะตอนนี้คือในส่วนของกินผลไม้ปีศาจเนี่ยสามสิบละ ลดความเสียหายอีกสามสิบลดความเสียหายน่าน่าจะจบไปละแปดสิบเนี่ยคือพื้นฐานมาแน่ๆละหนวดดำมาแน่ต่อมาที่มันจะเพิ่มก็คือในส่วนของการโจมตีครับเมื่อกี้อย่างที่เห็นเลย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะทีนี้มันอาจจะเปลี่ยนครับเมื่อกี้ผลไม้ปีศาจสามสิบสร้างความเสียหายนะลดความเสียหายผมผมพูดจบไปแล้วนะทั้งโล่และวิ่งส่วนในการสร้างครับมันน่าจะเป็นกรณีเช่นสมมุติเป็นโล่ อยู่ธงเมื่อไหร่มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรืออยู่ธงเลยอ่ะ อาจจะตรงเนี้ยเด้งไปเลยสามสิบ เชื่อว่าแบบนั้นไม่ยี่สิบก็สามสิบอ่ะแม่งคือจะตีแบบ ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยอ่ะตรงเนี้ยหนักผมบอกเลยว่ามันจะหนักที่ตรงนี้แหละแล้วถ้าเป็นวิ่งล่ะ อยู่ธงศัตรูเมื่อไหร่ปึ้งตีแรงขึ้นอีกสามสิบแล้วมันจะไปบวกกับพวกกินผลไม้ปีศาจครับถ้าเกิดว่าแม่งตีแรงขึ้นสร้างความเสียหาย หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับโอ้โห กูบอกเลยสายวิ่งตีได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แรงแบบ แรงกันไม่ต้องเกรงใจกันนะอ่ะผมพูดอย่างนี้เลยแล้วก็ในส่วนของ skill หนึ่งอะไรพวกนี้ยังไม่ขอเอ่อมีส่วนในตรงนี้แล้วกันตรงนี้ตอบไม่ได้จริงๆเพราะไม่ทราบเพราะถ้าเป็นวิ่งมันน่าจะแบบดึงธงและย่น อ่าส่วนถ้าเป็นโล่ก็คืออยู่เกต อาจจะอยู่ธงตัวเองอ่ะก็ย่นอะไรเงี้ยมันน่าจะเป็นแนวนั้นมากกว่านะครับแล้วก็อันดับต่อมาที่มันต้องมี นี่เลยอันเนี้ยคือต้องมีก็คือเพิ่มพลังโจมตีคล้ายๆกับตัวละครเซโต้ แต่อย่าลืมนะครับว่ามันจะตีแรงกว่าเซโต้ครับเพราะเซโต้มันตีแรงแค่เฉพาะกองทัพเรือแต่ตัวนี้อาจจะตีแรงทุกตัวมันต่างกันดังนั้นโดนดำมาแม่ง meta แน่นอนชัดเจนตรงนี้นะอันนี้ผมเรียกว่า fix แต่ที่ผมพูดทั้งหมดในตอนเนี้ยมันกินแค่ผลไม้ปีศาจแบ็คโฮผลผลมืดอ่ะเออไอผลดูดของมันอ่ะเท่านั้นเลยผลยามิยามิอ่ะเออเท่านั้นเลยผมยังไม่ได้พูดถึงผลสั่นของพ่อนะ อันนี้ยังไม่รวมนะครับซึ่งผลสั่นของพ่อพื้นฐานแม่งตีแรงอยู่แล้วประเด็นก็คือหากเป็นตัวละครหนวดดำอันนี้ผมเชื่อว่าน่าจะเพิ่มไปก็คือถ้าเป็นโล่น่าจะมีลบสถานะได้ด้วยส่วนตัวเชื่อแบบนั้นนะลบแน่ๆครับเพราะว่ามันจะต้องทำมาดักในส่วนของตัวละครแชงแต่ทีนี้มันอาจจะมีวงเล็บตรงที่ว่าถ้ามีเพิ่มพารามิเตอร์ลบ หรือจะเหมือนกับคิซารุเลยหากใครก็ตามเพิ่มเห็นไหมอ่าอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเรายังไม่รู้ตรงนี้เราผมตอบไม่ได้หรืออาจจะเป็นเหมือนกับเซโต้ก็ได้ตรงที่ว่าเฮ้ยไอ้พวกกินผลอ่าผลไม้ปีศาจ โดนทุกคนนะ อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกเหมือนกันได้เหมือนกันอ่าสำหรับกินผลไม้ปีศาจเท่านั้นนะแต่ถ้าไม่กินล่ะก็อาจจะไม่นับก็ได้เพราะว่าไอเนี้ยมันผลไม้ปีศาจเนี่ยเห็นนะ แต่หนวดดำยังไม่รู้แต่ก็ไม่แน่มันอาจจะลบได้ก็ได้เพราะว่าในส่วนของผลไม้ปีศาจอาจจะโดนทั้งหมดเลยก็ได้ครับดังนั้นผมเลยอยากตอบตรงนี้ว่าถ้าหนวดดำมาเป็นโล่ ตัวที่หกอะนะหกเนี่ยคือโล่แหละไอตัวที่ห้าเนี่ยคือวิ่งแต่ผมอยากบอกว่าไม่ว่าจะมาตัวไหนก็ตามเมื่อกี้ที่บอกไปทั้งหมดอ่ะ มัน meta อยู่แล้วชัดเจนตรงนี้ก่อนนะครับเพราะเซโต้เนี่ยมันการได้ถึงแปดสิบก็น่าจะเข้าใจว่ามันอ่ามันถึกพอสมควรแต่มันมีวงเล็บว่า ต้องอยู่ในสถานะเท่านั้น แต่หนวดดำไม่เกี่ยว ซึ่งหนวดดำมันอยู่ธงมันก็ได้เลย มันไม่มีสถานะ มันเลยจะดีกว่านั้นครับ ก็เรียกง่ายๆว่าดีกว่าริวคุกิวแล้วกันเอาผมตอบแบบนี้น่าจะได้คำตอบกันชัดเจนกว่าเนาะก็อันนี้คือเทรดแบบคร่าวๆที่มันน่าจะเป็นในส่วนของตัวหนวดดำแต่ส่วนตัวผมเชื่อว่าหนวดดำน่าจะมีอะไรบางอย่างที่มัน fix ขึ้นมาสำหรับหนวดดำครับผมเลยพูด fix ตั้งแต่ตอนต้นเอ่อต้นคลิปเนี่ยว่ามันน่าจะมีแต่ไอตอนเนี้ยยังไม่รู้ว่าคืออะไรตอนเนี้ยตอบไม่ได้ fix ของมันอ่ะคืออะไรกันแน่เพราะเนื่องจากว่าตัวละครหนวดดำเพิ่งมาแค่ตัวเดียวถ้าอยากรู้ต้องสองตัวขึ้นไปเช่นเหมือนของจินเบย์พวกไอพวกมนุษย์เงือกทั้งหลายอ่ะส่วนใหญ่จะกินผลไม้ปีศาจแรงขึ้นเพราะมาอยู่เหมือนแน่ๆแบบใช้ท่าในน้ำใช้ท่าในทะเลได้อ่ะเออไอพวกกินผลไม้ปีศาจมาเลยแพ้ในแนวนั้นอ่ะเออมันมีอยู่มันมีอยู่อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ครับโอเคนะอ่ะเมื่อกี้ที่พูดอ่ะคือในส่วนของเอ่อผลมืดทั้งหมดเลยอ่ะอันดับต่อมาขอผลสั่นมั่งเมื่อกี้แค่มืดแต่ทีนี้ตัวละครอ่ะแม่งมีสองส่วนใช่ปะทั้งมืดและสั่นโอเคทีนี้เดี๋ยวเราคุยสั่นบ้างสั่นมีอะไรอ่ะคุณลองมาดูก็คือติดสั่นและไอตอนที่โจมตีศัตรูติดสั่นเลือดเด้งจ้ะอันนี้คือสิ่งที่มันจะมาเพิ่มดังนั้นหมายความว่าตัวละครไหนก็ตามที่มีเสริมแกร่งทั้งหลายจงเตรียมตัวไว้ให้ดีอ่าไอตัวที่จะรอดก็คือเช่นแบบโรเจอร์ดำอะไรเงี้ยรอดเพราะอยู่ธงแล้วมันไม่โดนสถานะเลยถูกป่ะอ่าแต่โดนเมื่อไหร่ก็อาจจะตายโดนทันทีและอ่ะต่อครับเมื่อถูกศัตรูโจมตีเพื่ออ่าระหว่างเพิ่มพารามิเตอร์ตรงนี้อาจเป็นอีกหนึ่งส่วนก็ได้ที่เกมจะเอามาเพิ่มอีกย้ำเพิ่มอีกผมบอกเพิ่มอีกนะหมายความว่าเมื่อกี้แปดสิบอาจจะเพิ่มตรงนี้อีกสามสิบครับและไอ้พวกมึงงงทั้งหลายไม่นับครับเพราะผลสั่นแม่งไม่นับไม่โดนแน่ๆไอ้พวกซัดปิวนี่ยังไม่รู้อันนี้ไม่รู้แต่ถ้าเป็นโล่น่าจะเหมือนกันถ้าโล่เทรดเนี้ยมาแน่โอเคนะอ่าเห็นป่ะส่วนที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปลุ้นแล้วกันว่ามีอะไรบ้างแต่หลักๆผมอยากให้เข้าใจว่าผลสั่นที่มันจะเป็นเนี่ยส่วนใหญ่ผลของพ่อคือแม่งตีแรงหลักๆเลยคือมันตีแรงมากนะครับและตีคนที่ติดสั่นเมื่อไหร่ปึ๊กคือเลือดเด้งครับนี่คือสิ่งที่มันจะมาและผมมีในวงเล็บว่าหนวดดำอาจจะมีได้สองกรณีหนึ่งมีชิวสองมีเกตเรายังไม่รู้ว่ามาแนวไหนอ่าสมมุติถ้ามีชิวเป็นไปได้ผมบอกว่าเป็นไปได้นะคุณเห็นอย่างตัวละครนิจิไหมที่ผมเคยพูดแล้วว่าไอเทรดอย่างเงี้ยน่ากลัวถ้าหากมันไปอยู่ใน อี เอ็กซ์ ย้ำก่อนว่าเทรดนี้อยู่ใน อี เอ็กซ์ ยังไม่มีนะครับเพราะตัวละครเพิ่งมาแต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่เอาใส่นะครับซึ่งใส่แน่ๆผมบอกเลยและตัวที่คิดคาดว่าน่าจะใส่คือยามาโตะไฮบีดอันเนี้ยโดนแน่ๆคือใส่ในยามาโตะไฮบีดแน่ๆครับแล้วพวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหลายตายเรียบเลยถ้ายามาโตะใส่ให้นะเพราะเนื่องจากว่าถ้ามันไม่ติดกัดก่อนใช่ไหมชิวแม่งเด้งแล้วมันเด้งง่ายด้วยถูกว่าแล้วก็ย่น skill สองให้มันเร็วหน่อยอาจจะสามสิบวิใช้ได้เลยอะไรเงี้ยโอ้โหมันเก่งเก่งคือแม่งจะเก่งเลยอะยามาโตะนะเพราะชิวแม่งจะเด้งกันแบบรัวๆเลยอ่าต่อมาอาจจะมีเด้งจวลังโจมตีหรืออะไรเงี้ยก็ว่ากันไป ซึ่งเทรดนี้อาจจะไปอยู่ในตัวหนวดดำได้ครับผมบอกเลยว่ามีสิทธิ์เหมือนกันอันนี้คือถ้าเป็นแนวชิวนะ อ่าถ้าไม่ติดสั่นชิวกูเด้งถ้าติดสั่นอักสั่นไปไม่ว่าจะติดหรือไม่ติดวินทั้งคู่อันเนี้ยน่ากลัวผมบอกเลยว่าโคตรน่ากลัวเลยถ้ามันอยู่นะโอเคอีกอันนึงก็คือแนวเกตแนวเกตก็หมายความว่าอย่างตัวล่าสุดเลยก็คือในตัวของตัวเซโตซึ่งแนวเกตเนี่ยผมอยากบอกว่าแม่งลูกเล่นเยอะมากครับลูกเล่นเยอะแบบเยอะเลยอ่ะ ตัดมันมันได้หลายอย่างมากอ่ะอาเช่นเซโตเกตเต็มเพิ่มโจมตีได้ด้วยอ่าหรืออย่างชิริวเกตมากกว่าสองอันป่ะก็คือ มันไม่ตาย อะไรอย่างเงี้ยเออคือมันมีลูกเล่นได้ได้แบบหลากหลายมากๆครับซึ่งเกมมันสามารถเพิ่มเติมตรงนี้ได้ ดังนั้นหนวดดำก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่มีตายเกิดด้วยเพราะตัวเก่ามันก็มีถ้าจำไม่ผิดอะไรอย่างเงี้ยเออมันยังไงก็เอาว่าถ้าหนวดดำมาจริงจากที่พูดไปทั้งหมดอ่ะให้ผมสรุปกันแบบง่ายๆเลยนะ damage มึงมี อ่าลดป้องกันขั้นต่ำแปดสิบแน่ๆไม่ว่าจะเป็นโล่หรือวิ่งมันแปดสิบแน่นอนอยู่แล้วพอมันเป็นอ่ะคิสรุจะตีไม่เข้าและไม่ใช่แค่คิสรุนะครับ หลายตัวมาก ตีไม่เข้าเลยครับยกเว้นมันจะออกตัวละครมาใหม่เท่านั้นที่แบบ ตีไม่สนลดความเสียหาย แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าหนวดดำมันก็สามารถเพิ่ม def ได้อีก มันจะหนักแบบอือหือ มันหนักเลยอ่ะเออผมพูดอย่างนี้เลยคือมันมาจริงมันหนักมันหนักมากๆนะโอเคแล้วอย่างอย่างตัวละครโรเจอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยอ่ะคุณลองดูนะ เนี่ยส่วนใหญ่มันตีแบบมันมันไม่ได้มีแบบไม่สน def เห็นปะมันไม่มีเห็นปะไม่มีนะความรุนแรงก็อย่างนี้เลยมันไม่มีไงพอไม่มีมันเลยมันเลยลำบากตรงนี้ไงแต่ไม่ใช่กับแชงเขียวอ่าถ้าแชงเขียวเอ้ยโอเคอันนี้มีส่วนหนวดดำมันจะไปแพ้พวก meta อย่างเงี้ยตีไม่สนลดความเสียหายเห็นปะคือความเสียหายคุณแปดสิบแม่งไม่นับฟรีเลยแต่ไม่ได้หมายความว่าถ้าเสือกมี def เพิ่มอ่ะอันนี้น่ากลัวละสมมติว่าหนวดดำ def เพิ่มได้สักห้าสิบ อ่าห้าสิบหรือหรือเจ็ดห้าก็ได้แล้วเสือกมีลดความเสียหายอีกแปดสิบอื้อหือ มึงเอ้ยถึงชิบหายถึงแม้ว่าจะมีอันนี้ก็จริง แต่ไม่ได้หมายความว่าจะตีมันเข้านะเพราะ def มึงหนาอยู่ดีมันเลยตีไม่เข้าไง เออดังนั้นเนี่ยแชงอ่ะหลายๆครั้งเวลาไปตีนิกะมันเลยตีไม่เข้าเพราะว่า มันไม่สนลดความเสียหายก็จริงแต่นิกะ def เพิ่มได้เจ็ดสิบ มันเลยหนาตัวมันหนาไงมันหนาจัดเลยมันหนามันหนาจาก def อ่ะเห็นป่ะเอออะไรอย่างเงี้ยแล้วแชงตัวเนี้ยมันมีแค่ skill หนึ่งเท่านั้น ส่วนที่เหลือไม่มีครับชัดเจนนะเลยให้เข้าใจนะตรงนี้เลยว่าหนวดดำมาที เก่งชิบหายครับดังนั้นเนี่ยเลยให้เข้าใจได้เลยนะตอนเนี้ยอย่าให้มาแล้วกันถ้ามามันจะ meta จะจัดเลยผมเลยทำคลิปบอกไปเรื่อยๆเสมอตั้งแต่คิดรู้มาว่าถ้าหนวดดำมันมาจริงๆ จงเตรียมตัวเอาไว้เพราะมัน meta แน่ๆครับแน่นอนว่าเดี๋ยวอาจจะโดนตัวที่หนึ่งในต้นปีตบได้อันนั้นไม่ได้เถียงกันเอออันนั้นไม่ได้เถียงนะแต่มัน meta ขนาดเนี้ยมันก็น่าจะเล่นมันยากอยู่เหมือนกันอะโอเคนะอ่ะก็นี่คือทั้งหมดสำหรับตัวละครหนวดดำสำหรับคนที่ขอมาผมคือละเอียดให้เลยส่วนที่เหลือค่อยไปลุ้นวันที่สามว่าจะเป็นยังไงแล้วค่อยว่ากันเด้อ